เสียดายเลยยังว่าโอ้ยบุญบ้านถึง
ครับ
เขียนลงมาลงมาฮอดว่ากระปูได้เขียนลงมาจากผุนตะห่วงผุน
เออ เออ
ปุ้ยซื้อเลขคือมื้อนี่604 504
โอ้
ว่าจังซี่ล่ะเนาะเขียนใส่
เออ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมเมื่อนี้ก็มาตามแนวทางนำปูครับ FC ครับผม ปูเป็น อยู่วัดวัดนี้เคยมีคนผูกคอตายใส่ครับ FC ครับผมเพิ่นก็เลยฮือฮาดังระเบิดครับ FC ครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับเนาะ มีผู้เพิ่น ปูว่าหลังจากอัน พอไว้ไปแล้วนะครับเนาะมาสัมผัสแล้วไปแล้วเพิ่นก็เลย มีคนมานั่งเอาเลขพร้อมนะครับเนาะบัดต่อมาหลังๆมาปูเพิ่นก็เลยฝันครับพี่ครับผม ฝันนะครับนะว่ามีคนมาหานะครับเนาะได้ซ่อน3ตัวครับพี่ครับ504 604เพิ่นได้2หางแต่ว่าเขา504ของเพิ่นครับพี่ครับผมก็แล้วมีพระเพิ่นมาจากทางไก่ครับมานั่งเอาเลขอยู่นี้ได้804อีกครับพี่ครับผม กาแห่งว่า ได้เบิดทุกคนนะครับเนาะดังหึมเลยครับพี่ครับผม FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นแนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับผม ติดตามความคืบหน้าของวัดผูกคนผูกคอตายนะครับเนาะเพิ่นมานั่งเอาใน3ตัวครับ FC ครับผมได้2ตัวนะครับเนาะได้0440แห่งว่าเพิ่นสิได้กันบ่นะครับเนาะเพิ่นนั่งเอาแล้วเพิ่นว่าสิไปซื้อตัวนี้แล้วว่าซั่นว่าครับ FC ครับผมแล้วก็ทางปูเพิ่นอยู่ในวัดนี่เพิ่นก็ฝันนะครับเนาะแต่ว่าฝันบ่ได้เกี่ยวกับผู้ตายหรอกครับตั้งแต่ไหนแต่ไรบ่เคยฝันจักเทียว่าซั่น เพิ่นจังไดมีคนมาผูกคอตายแต่แล้วมาฝันนะครับ FC ครับผมเพิ่นก็เลยได้3ตัวคือ504 604แห่งว่า2ตัวนี่ ปังๆเลยแต่ว่า3ตัวนี่เข้าเต็มๆครับ FC ครับบ่ได้กลับเนี่ยครับ FC ครับผมเอาก่อนที่เข้าไปฟังคลิปนะครับเนาะก่อนที่ไปหาปูให้เพิ่นเล่าเว้าสู่ฟังครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ FC ครับผมปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่า เป็นไปมาจังไดนะครับ หลังจากมื้อนั้นมาแล้วนะครับเนาะเพิ่นมี มาหาอีกบ่นะครับเนาะ มาหาอีกบ่มา ให้ว่าคนตายนะครับมาหาบ่นะครับเนาะ กะ สิพาไปฟังให้ปูเพิ่นเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผมเอาส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะไปฟังปูเพิ่นเดี๋ยวว่าเพิ่นได้ตัวใดงวดนี้ครับ เพิ่นทำสมาธิหรือว่าเพิ่นฝันบ่นะครับเนาะ FC ครับไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ FC ครับปูเพิ่นกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับเนาะ ขอโอกาสขอเวลาจักหน่อยนะครับ FC ครับผมยามมื้อเช้า ครับ ครับเอา บัดนี้ก็ สิพาเข้าไปหาปู่เด้อครับเด้อให้ปู่เพิ่นฟังปู่สิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ เลขตัวนี้นะครับเนาะมีที่มาแต่พูดไม่ได้เพิ่นว่านะครับเนาะ เลขตัวนี้มีที่มาเล่าที่ไปที่มาบ่ได้แต่ว่าเว้าเรื่องตัวเลขได้ครับ FC ครับผม ว่าเป็นจังใดนะครับเอา ครับ นี่ครับบริเวณวัดนะครับเด้อ FC ครับที่ พ่อไสวมาครั้งที่สองครับ มาครั้งที่สองนะครับเนาะ มาครั้งแรกคันมาก่อนเพิ่น เพิ่นมาที่หลังเพิ่นมานั่งเอาได้คักๆเราบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้ ครับ FC ครับผมตามข้าแม่นตามโค้งสุดท้ายก็สิมัน จังๆแล้วเนาะครับว่าสามตัวครับ ไปหาปู่ครับ FC ครับให้ปู่เอาสู่ฟังเนาะครับเนาะ FC ครับผม
ชนะเพิ่นก็
อืม
หันหน้ามึงได้หันหน้าขึ้นไปด้านทิศนี่ล่ะ
ครับ
มันมีโกโก้ใหญ่อยู่ข้าง
เออ
อยู่ในนี่ในนั่นมือเกือบสิตายนะ
ครับ
โกโก้ใหญ่กอดประมาณ 3-4 คนบ่อยู่ห่มแล้วก็ห้านต่อจากโกโก้มานี่
อืม
มันสิเป็นไม้สีดำๆหนาพี่เด้ความหนาของไม้
โอ้ครับผม
กว้างก็สิประมาณพี่ละมาพี่ละความยาวก็สิสมพุ่นสุดพี่ละห้านน่ะ
อืม อืม
เพิ่นสินั่งอยู่ลักษณะแบบนี้ล่ะ แต่ว่าบ่เห็นทั้งหน้าเพิ่นบ่เห็นทั้งเทิงมาบ่เห็น
อืม อันเป็นปู่บ่ปู่ เป็นจังไดคือเป็นพระเป็นหยังเป็นภูมิบ่
เยอะ เป็นพระ
โอ้ภูมิพระเพิ่น
นั่งเพิ่นนั่งอยู่ลักษณะที่ละย้อนขาลงจากอันมาดำๆขาดำๆ
ครับ ครับ อืม
คนดำๆขาขน
เออ
แต่ว่าพยายามสิเบิ่งขึ้นมาพี่ เบิ่งบ่เห็น
อืม
มันสิเห็นตั้งแต่ช่วงขาเพิ่นลงไปหัน
ครับอืม
เราลักษณะห่านเพิ่นนั่นมองน้ำตกอยู่ข้างหลังเพิ่นมันสิเป็นลักษณะสามเหลี่ยมมาที่มีก้อนหินก้อนหยัง
อืม
นั่งว่าในภาพเจ้าของในหมูบอยู่กับเพิ่นบนนุ่งเสือลายตัวนั้นก็เคยนุ่งอยู่ออกไปสนามปูแหละเสือลาย
อืม
หมูบอยู่สั่นพระดามพาดบาหมูบอยู่ใต้หน้าเพิ่นจังซี่
ครับ
เมื่อนั้นเกือบสิตายโอ้ยมันยังหาเดียวแต่ละร้อยนึง
อืม
พอดีก็เลยขึ้นไปห้อนหันโอ้ยผู้ขายอย่าพาไปตายถูกจิตบ้านสะอาดร่างกายก็สกปรกจิตก็สกปรก
อืมครับผม
ให้มีโอกาสได้ไปภาวนาเพียรเพียรในจิตสะอาดก็ยังให้ตายอยู่
ครับ
หลังจากนั้นมันจะค่อยเมื่อยขึ้นมาเมื่อยขึ้นมาเมื่อยขึ้นมา จังได้ขึ้นมาแล้วก็มาอีกอยู่โดนไปได้เพราะ 2-3 เดือนนั่นก็ บ่เป็นตาอยู่สิให้สิหัวเขามันเป็นก็โทรมาแอวปูผิดแล้ว
เออ
ปลูกหยังปลูกหยังก็ล้มเหลววัดจิตใจงูดงิดบ่อยากเว้าน้ำลูกกับเมียใจให้
ครับ
สิให้สิหัวเขาไว้โทรมาหาปูนี่เกือบสิให้แล้ว
เออ โอ้ตอนปู่เป็นโยม
ปานไก่สิไข่พุ่นนี่ปูเดี๋ยวนี้ว่าดอก
เออตอนปู่เป็นโยมย้อนบ่
แต่ไม่ยอมนอนอยู่หน้ากับพยายามอยู่ทั้งที่อยู่กับพยายามบ่ายพระสมาธิทุกมือทุกแรงไปโยมกัน
ครับ อืม ครับ
โทรมาแอวปูสิแล้ว
เออ
ปลูกผักก็บ่ได้ปูว่าเบิดปีเบิดซาได้เงิน 2,000 บ่พอค่าห่อบ่ซาดอกว่า
เออ เออ
มาแอวปูสิแปะสิให้แล้วมาแอวปูนี่
เออครับ
เอาซั่นกูสิซอย 2,000 เพิ่นว่า
อืม
ผ้าแพรอิหยังเพิ่นเก่าลงไปบาดเบิดเพิ่นเก่าลงไป
เออ
ผู้จักว่าได้บวชแล้วก็ซื่นมาจากหันมากับโลกเคยเป็นอันนั้นอันนี้นั่นค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นตามลำดับบาดมาบวชอยู่กับปู่
โอ้ ปู่โอ้อันนี้ปู่เราประวัติตอนก่อนที่ได้บวช
ก่อนจะได้บวช
โอ้ครับผม
นี่ล่ะพระรูปนั่นน่ะพยายามนั่งสมาธิก็พยายามเล็ง
ยังสมาธิเก่งอยู่ดอกช่วงนี้
โอ้ครับผม
สิเบิ่งเพิ่นนั่นล่ะ
แล้วพูดเพิ่นสมาธิแล้ว
สิเล็งเบิ่งขาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าเล็งเข้าไปยามใดมันเห็นเลข07อยู่ทั้งเลาะละแข้งเพิ่นน่ะมันบังมันบ่เห็นขาเพิ่น
โอ
จากนี้เข้ามานี่บ่เห็นเพิ่นเราเห็นแต่ห่านนั่นลงไปนี่พยายามสิตั้งจิตเบิ่งขึ้นมาว่าเพิ่นเป็นนาแบบใดอายุเฒ่าหนุ่มแบบใดมันบ่สามารถเบิ่งได้
้ ครับ อืม
มันสิเห็นตั้งแต่นี่ลงไปนี่ขาใหญ่คน
เออ
ดำๆ
ครับ
ขาคนขน เห็นแต่ขากับห่านเท่านั้น
เออ
แต่ว่าพยายามสิเบิ่งอัน สากที่เพิ่นเฮ็ดอันคือ
ครับ
ตกแต่งเป็นคือเขาเฮ็ดน้ำตกเอนั่นนะ
อ๋อครับผม
มันเป็นลักษณะนั้น
อืม
เขาเห็นอยู่แต่ว่าส่วนเทิงอื่นมาเพิ่นนี่บ่เห็นจักเสือ
โอ้ปู่กับพยายามเบิ่งอยู่
พยายามสิล่ะพยายามเร่งสมาธิพยายามสิเบิ่งขาเพิ่น
ครับ
ถ้าส่วนตัวนั้นมาตลอดว่าคอยกิสาแต่ก่อนมันได้คืนมา
ครับ
จังได้แอวปูยังได้ขึ้นมาบวช
อืม
หลังจากเล่ออกแล้วยามมื้อเช้าลุกขึ้นมานั่งพยายามสิเบิ่งขาเพิ่นมันตัวนี้ล่ะมาบัง
อ๋อ
07นี่บ่ปู่
ตัว07อยู่งุดหงิดจนใจให้
อ๋อ
เจ้านั่น
บังอยู่บ่ให้ปู่เห็นอีหยังเลย
บางบ่เห็นขาเพิ่นถนาใจเฮาสิพยายามเบิ่งหั่นเสียวใจไปจ่อๆไว้หั่น
อ๋อ อืม
เห็นแต่ 07ตัวเดียว
โอเค 07บัง
บัดนี้ปู่
มันเลยงุดหงิด
โอ้ตัวใหญ่บ่ปู่มาบังไว้น่ะ
คันสิเขียนรูปมันแล้วก็สิความสูงมันสิประมาณนี้ของตัวเลข
โอ้โถใหญ่เติบตัวนั้นน่ะ
ความสูงของตัวเลข
เลข07มาบังขาบังแข้งบังไว้ทุกหม่องทุกวันบ่ให้ปู่เห็น
07 มันเพ่งเข้าไปมันเห็นตัวสัตว์มันเลยเซ็งมันเบื่อหน่าย
โอ้
กำหนดแล้วก็กำหนดอยู่กันแล้วว่าเขาทา
อืม
จะว่าเห็นแต่ 07
ครับ
07
โอ้ครับผม
ไอ้หลวงพ่อไม่แล้วสูญเสียหลวงพ่อเก่าคนใด
<laughs>
คิดว่าคันถ่ายยังบ่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าบ่แน่อาจสิขาดเมื่อออกสื่อก็เป็นได้ความคิดตอนนี้บ่ได้บอกจักเทื่อบ่ได้บอกผู้ฟังกันมาก็บอก
เออ
อืมครับ
พยายามนั่งสมาธิทุกมื้อก็นึกว่าตัวน่ะช่วงใจอยู่หน้ามันจะตาย
ครับ อืม
เดี๋ยวเห็นภาพคือบอกให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็เลยพยายามนั่งสมาธิเสียสิพยายามเพ่งใช้ภาพนั่น
เออ
แต่ว่านี่มันมื้อเช้าของเลขออกคือยังมื้อนี้มื้อเช้าก็แม่น
อ๋อ
เล่งเข้าไปมันก็เห็นตัวนี้มันบ่บังมันเลยงดอีก
อืม
บังไว้บ่ไปใส่จนปูงุนหงิด
บังราคาเพิ่นเลี้ยวเข้าไปมันจะเห็นตัวนั้นมันจะไปจับอยู่ตัวนั้นสัตว์ก็มเลยงูติด แล้วมื้อเช้าหรือว่าเป็นตาสิแตกยังเลยขวดน้ำเดียว บ่ได้จักหน่อยร้อยหนึ่งบ่ได้จักคะแนน
นั่ง เห็นตัวเดียวโคโลเลย07 ว่าติ
แล้วมันพลาดเลขอีกหรอก
อืม อืม
เสียดายเลยยังว่าโอ้ยบุญบ้อนถึง
ครับ
เนาะปูเนาะ
บ่ว่าเป็น
สามตัวเลยเนาะ
สามตัวเนาะ
อืม
เขียนลงมาลงมาฮอดว่ากระปูได้เขียนลงมาจากผุนตะห่วงผุน
เออ
ปุ้ยซื้อเลขคือมื้อนี่604 504
อ๋อ
ว่าจังซี่
เออ
เขียนใส่ซองขาวไว้อย่างดีเงินก็ยัดไว้50 บาทอย่างดี
เพราะว่าปูเห็นคักหลายว่าซั่นแหม
มันนั้นมันฝัน
เออมันฝันเห็นคักหลาย
พลักษณะฝันแบบนั้นมันเคยได้เงิน
อืมครับ
เออมาหอน
อืมปูก็เลยมั่นใจว่าสิเอาตัวนั้นล่ะ
เออ
พอดีแม่ออกขนมาพาก่อน
ไม่บอกว่าพาเสื้อก็เพิ่นหลายกลัวลืมของเจ้าของทีม
เออ เออ
เลยเหี่ยว
ครับผมเออไม่เอาเลยแต่ว่างวดนี้เห็นคักมันเอาปู
เห็นคักอยู่แต่ว่ามันสิสึกหรือบ่สึกกันเรื่องของมัน
ครับผม เอา FC ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องครับ FC สุขุสุขุ โอ้
ปูเพิ่นเห็นคักเนาะครับเนาะ FC ครับตัวนี้แล้วว่าสั่นบังเลขมาบังขาปูจนงุดยิดว่าสั่นครับพี่ครับผม
มาหันหน้าใส่กล้องเร็วๆแล้วใส่ต่อเนี่ย
เออ เออ เห็นนั่น ตัวเลขบัง จนโอ้ยเลขมาบังหลายจนงุดยิดว่าสั่นสมาธิบ่เป็นสมาธิว่าสั่นเพิ่นว่าครับพี่ครับผม
มันจะไล่หมาเอาที่บ่
อืมอืม อืม
โอ้ย
เอาครับ FC ครับ
อยากนอนหลีไม่ติด
สำหรับปู นั่งสมาธิเห็นได้ครับว่า07ตัวเดียวครับ FC ครับผม
ไล่ว่าเขาลงอะไรอยู่บนขึ้นจนหิวนอน
07ตัวเดียวนะครับเนาะของปูเพิ่น งวดที่แล้ว504ตั้งใจสิซื้ออย่างเดียว ตั้งใจสิเอาอย่างเดียวแต่
นี่นึกว่าบัง
บุญมีแต่กำบังนี่ว่าเพิ่นว่ามันเนาะปูเนาะ บุญมีแต่กำบังเพิ่นว่าหลุยไปทางอื่นเสยเลย เลยพลาดเงินแสนว่าสั่นครับพี่ครับผม เอาให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้อครับเด้ออันนี้ปูนั่งสมาธิเห็นนะครับเนาะสิเลี้ยวไปไสก็บ่ได้พอเลข07มันแล่นไปบังว่าซั่นสิเบิ่งหยังก็บ่ได้ว่าซั่นว่าในสมาธิของเพิ่น
กูเพิ่นอดมาอย่างเดียวภาษาเดียวแต่ว่าสิ
ครับผม โชคมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม